สวัสดีครับ ด่านล่าสุดของเรานะครับ แต่จริงๆมันเข้ามานานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งจะได้เล่นนะครับ ก็คือด่าน Expert ล่าสุด Expert ของ One Shot นะครับ Expert 15 นะครับ ก็ อย่างที่ผมโพสต์ไปหลายวันก่อนก็คือ ว่าต้องขอโทษเพื่อนๆที่ไม่มียาน One Shot ด้วยนะครับ เพราะว่า ก็พยายามจะใช้ยานฟรีนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมอยากเล่นแบบง่ายๆอะครับ ก็เลยแบบขอเป็นยาน One Shot แล้วกันเนาะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีตู้ One Shot ใช่ไหมครับ มียานอยู่ในนั้นด้วยก็ลองดูนะครับ เพราะว่า มีก็ดีนะครับ คือมีไม่ใช่มีก็ดีแหละ มีก็ดีมากนะครับ เพราะว่าผมว่าหุ่น tag One Shot เนี่ยมันเก่งนะครับ ถ้ามียานไว้เนี่ย เราจะได้เล่นผ่านคอนเทนต์ง่ายๆนะครับ ผ่านด่านง่ายๆนะครับ ก็หากันไว้ดีกว่านะครับ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆเนี่ย อันนี้ผมเดานะ ผมว่าด่าน map ด่านต่อไปอ่ะ ด่านที่เราต้องเดินตามช่องอะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆอะครับ ผมว่ามันต้องเป็นยาน Lightning แจกฟรี หรือไม่ก็เป็นยาน One Shot แจกฟรี ผมว่านะ ผมเดานะ อันเนี้ยผมว่ามันต้องเป็น2 tag เนี่ยนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่า event map เนี่ยจะเป็นยานฟรีอะไรมาแจกเรานะครับ ส่วนตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็ สู้ๆนะครับ <laughs> ก็ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ด่านนี้ผมจะไม่มีหุ่นที่ทำ SP เพิ่มเติมมาเลยนะครับ ก็จะใช้หุ่น ที่เราเคยใช้มาในด่านก่อนๆนะครับ ถ้าใครตามคลิปผมมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีหุ่นเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ มี SP เนี่ย ประมาณนี้เลยก็คืออย่างทีมหนึ่งเนี่ยมี 4 ตัวใช่ไหมครับ ไม่ 4 สิ มี 3 ตัวนะครับ มีเบอร์บาตอสนะครับ มีนิว Gundam มี Aerial Rebuild นะครับ ส่วนนักบินของเบอร์บาทอสเนี่ยผมเอาโดมอนมาใช้นะครับ แต่จริงๆตัวผมมี มิคาด้วยนะครับ ผมมีมิคาที่เป็น UR อยู่นะครับ แต่ว่า ผมไม่ใช้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่าตู้มิคาเนี่ยคนสุ่มไม่เยอะนะครับ หลายคนน่าจะหมดเพชรไปกับตู้ครึ่งปีนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้มีมิคาใช้นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้มิคาแล้วกันนะครับ ผมใช้โดมอนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ อาจจะได้เหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ว่างั้นเถอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมหนึ่งนะครับ ยานก็เป็นยาน one shot นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยที่ใช้ยาน one shot นะครับ ส่วน Modify ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่ Modify เข้าไปก็คือ Ariel นะครับ เนี่ยครับ Ariel ผมไม่ได้ใส่นะครับ ก็จริงๆถ้าให้พูดก็คือผมลืมนะครับ <laughs> ผมลืมนะครับ อันนี้ลืมเลยแหละ แล้วก็ แต่ว่ามันกลายเป็นข้อดีก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับแต่ง damage ของตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ damage ขาดนะครับ เพื่อนๆเล่นตามไม่ได้ damage ขาด เพื่อนๆมาใส่ มาใส่ให้ตัวแอเรียลได้นะครับ ก็เป็นข้อดีไปนะครับ ส่วนทีม2เนี่ยเป็นยานฟรีนะครับเป็นยาน alternate นะครับก็ ตัว SP เนี่ยก็จะมี2ตัวนะครับก็เป็นตัวที่ผมเคยใช้มาใน EX ก่อนๆนะครับก็คือ Freedom กับ a p i a n นะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็หุ่นธรรมดาครับนะครับหุ่นทั่วๆไปที่เราเคยใช้กันมานะครับ แล้วก็ดูModify นะครับ ทีมนี้ไม่มีอันไหนที่ลืมนะครับน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะไม่ได้ลืมใส่นะครับ เรียบร้อยครับก็ เข้าด่านกันเลยนะครับ เริ่มนะครับ ผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะครับก็ อาจจะไปไวนิดนึงนะครับก็ ลองดูเอานะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงไหนเนี่ยที่มันสำคัญเนี่ยผมก็จะ เพิ่มเติมให้นะครับ
私もすでに覚悟はできています。よしてください。
落ちろ。落ちろ。
やります。
無駄だ。無駄だ。もらった。無駄だ。
ตรงนี้นะครับผมจะเอานิว Gundam เนี่ยขึ้นไปตีตัวด้านบนเนี้ยนะครับแต่ว่า สังเกตว่าเขาจะ defense นะครับ เราต้องลดท่าโจมตีของแอเรียลลงมาท่าหนึ่งนะครับ พอเขา เลิกป้องกันเนี่ยเราก็จะฆ่าได้นะครับ
動きが見える。
ตรงนี้สำคัญนะครับตัวแท้งเราเนี่ย ยิงเพื่อลด Attack นะครับของบอส ตัวที่เป็นตรงกลางเนี่ยนะครับ เขาก็จะตีเบาลงหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมียูนิคอร์นกับแบนชี่โผล่มาใช่ไหมครับ ผมจะเก็บตัว sup หลายๆตัวเนี่ยเอาไว้ยิงพวกนี้นะครับก็คือเราจะใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะเปิดแค่ตัว Freedom นะครับกับตัว Master Gundam ด้านล่างนะครับ ก็คือตัวบอสตัวตรงกลางเนี่ยนะครับเรายังไม่ต้องเอาไว้ถึงตายก็ได้นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาก็ได้นะครับก็เดี๋ยวตาหน้าเราก็ฆ่าเขาก็ได้นะครับ เราจะเก็บซับไว้ก่อนนะครับ ส่วนไอ้พวกป้อมปืนนี่ก็ ไม่มีอะไรครับ ยิงเบานะครับ ตรงแบนชีนะครับก็ ซับอาจจะไม่มีให้ใช้นะครับก็ยิงไปก่อนนะครับเดี๋ยวตาหน้าค่อยว่ากันนะครับ แต่ทางยูนิคอร์นเนี่ย ทางยูนิคอร์นเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขามีค่าหลบที่เยอะนะครับ อาจจะวืดได้นะครับก็ ลองดูนะครับถ้าวืดก็หาวิธีแก้เอาหรือไม่ก็เล่นใหม่ก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้ซับที่เราเก็บไว้นะครับเราจะมาลุมยูนิคอร์นนะครับเพราะว่า ค่อนข้างเป็นปัญหานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจัดการยูนิคอร์นก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ให้นิว Gundam นะครับจัดการบอส ตัวตรงกลางนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่ม set up รอรับ เจ้า3ตัวบนนะครับก็ให้นิว Gundam เนี่ยตอดไปก่อนได้นะครับเพราะว่า ข้อเสียของไอ้พวกศัตรู3ตัวบนคือเขายิงได้สั้นนะครับ พวกหุ่น5ช่องเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ เบอร์บาทอสนะครับก็ลงมารอไว้เฉยๆนะครับยังไม่ต้องตีนะครับ ทางซ้ายเนี่ยบัญชีนะครับก็ช่วยกันลุมครับ ไม่ยากครับ
よしてください。
ตรงนี้เราจะ set up รอ defense แล้วนะครับ รอตั้งรับนะครับ ก็ สังเกตว่าผมเนี่ยจะเอาหุ่นนะครับวางให้เป็นลักษณะตัว V นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ วางหุ่นของเราเนี่ยเป็น shape ตัว V นะครับ เพื่อรอรับนะครับนี่นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะสวนเขาได้แบบว่า ระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ก็ อันนี้ให้ลองเลือกดูนะครับ คือของผมเนี่ยก็ลองเลือกดูว่า ใช้หุ่นให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ใช้ให้น้อยที่สุดแล้วสามารถฆ่าได้นะครับ ลองเลือกดูว่า จะจัด damage แบบไหนดีให้สามารถ ฆ่าได้โดยใช้หุ่นน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องฆ่า2ตัวนะครับในตอนนี้นะครับ ฆ่าได้1แล้วนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย จะผิดแผนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาดันไม่เดินลงมานะครับ ก็ แต่พอดีว่าฝั่งขวาเนี่ยเราวางนิว Gundam ไว้นะครับ แล้วก็ มีคิวเบเล่นะครับที่ยิงได้ไกลเหมือนกันนะครับ ก็ ทำให้เราฆ่าได้เหมือนกัน เพราะว่าคิวเบเล่เนี่ยมี buff ลด defense นะครับ เราลด defense ไปแล้วก็ให้นิว Gundam ซ้ำนะครับ สังเกตว่าติด cri ด้วยนะครับ แต่ถึงไม่ติด cri ก็ตายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดนลด defense ไปแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวกลางเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะต้องมาจัดกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่า HP เขา 400,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปตีเขาจนเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ย เขาก็จะรีขึ้นมาอีก 50% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในดอกนี้นะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราพยายามจัดสรร damage ให้ไม่เกิน ครึ่งหนึ่งก็คือ 200,000 นะครับ ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องที่ต้องระวังก็คือ หุ่นบางตัวมันมีท่าลด defense ใช่ไหมครับ เราเห็นว่ามันลดไป 190,000 แต่จริงๆพอตีจริงอาจจะ 200,000 กว่าก็ได้นะครับ ให้ระวังการลด defense หรือการเพิ่ม damage ด้วย debuff นะครับ ของผมเนี่ยตอนแรกเห็นมันขึ้น 190,000 ผมก็ไม่กล้าตีนะครับ กลัวมันจะเกินนะครับ ก็เลยลองพยายามจัดใหม่ดูนะครับ ผมลองจัดประมาณเนี่ย 160,000 นะครับ เพราะว่ารวมกับ debuff แล้วเนี่ยอาจจะเกินนะครับ ลองดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้ประมาณ 180,000 นะครับ จากเมื่อกี้ 160,000 ใช่ไหมครับ ก็ได้ 180,000 ก็ พอได้อยู่ครับ ก็ HP ยังไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับ ประมาณ 201,000 นะครับ ทีนี้ตาสุดท้ายของเรานะครับ ก็ ง่ายๆแล้วนะครับ เพราะว่าก็ลุมหุ่นเราพร้อมลุมอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ลุมได้เลยนะครับ ครั้งเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับจบนะครับหรือถ้าเพื่อนๆตีหุ่นแท้งอีกตัวหนึ่งไม่ตายเนี่ยก็มาตีในรอบนี้ก็ได้นะครับ ยังไงหุ่นเรามีเหลือเยอะนะครับมีหุ่นซับเรามีเหลือเยอะนะครับ ยังไงก็ฆ่าได้2ตัวนะครับ2ตัว3ตัวเนี่ยผมว่าฆ่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับด่าน15นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มียาน one shot เนี่ยก็ ลองดูนะครับว่าตู้ล่าสุดที่เขาเอามาให้สุ่มเนี่ยตู้ one shot เนี่ย นะครับเผื่อจะมีโอกาสได้นะครับเพราะว่า ผมว่ามันเป็นยานที่สำคัญนะครับถ้ามีไว้ก็ดีนะครับมันจะได้เล่นผ่านแบบ ผ่านคอนเทนต์ผ่านอีเวนต์ได้ง่ายๆนะครับมีไว้สักลำหนึ่งนะครับก็ เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ผ่านกันทุกคนนะครับก็สวัสดีครับ